ดีค่ะเพื่อนๆ ครูจามาสวัสดีเช้านี้นะคะ เมื่อเช้าพิจิตรฝนตกอ่ะฝนตกครูจาก็ปลูกย้ายเด็กๆจากกระป๋องนะคะ ลงกระถางสี่นิ้วเข้าไปในร่มอ่ะร่มสักพักแดดออกอีกแล้วนะคะ <laughs> ผลปรากฏว่าเอาสรุปว่าสู้ทั้งฝนสู้ทั้งแดดนะคะ วันนี้ก็ได้มา สิบเอ็ด ถาดก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ต้นค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ครูจาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ติดป้ายชื่อ แต่ถ้า <laughs> ต้นไหนมั่นใจก็ <laughs> จะไม่ติด เพราะว่าปลูกเอง ปลูกเองเขียนป้ายเองที่มือมันเปื้อน พอเรามือเราเปื้อนเหมือนชื้นๆน่ะ เราเขียนเขียนฟิวเจอร์บอร์ดเขาก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยติดนะคะ นะคะครูจาก็เลยนี่ถ้ามั่นใจว่าต้นไหนจำชื่อได้ก็จะไม่เขียนอันนี้มีสีวารายที่เพื่อนๆตามหานะคะ เดี๋ยวเย็นๆนะคะครูจาก็จะนำเด็กๆขึ้นนะคะ ขึ้นจากน้ำนะคะ ขึ้นจากน้ำ วันนี้ก็รีบค่ะ รีบปลูกนิดนึงนะคะ รีบปลูกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะครูจาก็จะนำเด็กๆนะคะ ไปใส่ตู้ไว้นะคะ ไปใส่ตู้ไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็จะมานำให้เพื่อนๆเลือกกันนะคะ นี่ค่ะนะคะสำหรับเด็กๆกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งค่ะนะคะสำหรับเด็กๆที่แยกจากกระป๋องมาใส่กระถางสี่นิ้วนะคะครูจาว่าน้องมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ในอยู่ในตู้อะค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีตู้ก็เอ่อใส่ถุงใส่ตะกร้าก็ได้ค่ะนะคะ นี่ค่ะครูจาก็ได้แยกน้องออกมานะคะเนี่ยแยกเด็กๆออกมานะคะ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันครูจาก็จะคัดเด็กๆที่พอจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ออกมานะคะ แต่ว่าวันสองวันนี้ครูจาไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้ลงคลิปนะคะ เนื่องจาก ช่วงนี้ครูจามีงานแพ็คเยอะค่ะนะคะ ขอแพ็คจริงครูจาอยากจะแพ็คให้เสร็จวันต่อวัน แต่บางทีก็ยังติดค้างเพื่อนเพื่อนๆอยู่นะคะ เออบางทีครูจาอาจจะตอบแชทช้าไปนะคะ หรือเออตอบโทรศัพท์ช้าไปนะคะครูจาก็ขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากทำคนเดียว ทำคนเดียวปลูกคนเดียว ทำคนเดียวหมดนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะมีประมาณสี่ตู้นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าต้นใหญ่แล้วครูจาก็จะไปไว้อีกโซนหนึ่งนะคะสี่ตู้ยาวๆแบบนี้นะคะนะคะสี่ตู้ยาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าน้อง น้องน้องเอ่อพอจำหน่ายได้ครูจาก็จะคัดนะคะ แล้วก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆเลือกนะคะ อันนี้ก็จะที่จริงอ่ะก็ก็อยากจะ ลงคลิปละค่ะเนี่ย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นไซส์หก เอ่อ กับไซส์กระถางห้านิ้วหกนิ้วอะค่ะ แต่ครูจา ยุ่งมากเลย เนื่องจากทำคนเดียวค่ะเพื่อนๆนะคะทำคนเดียว แต่งานแพ็คช่วงนี้ก็เยอะนิดนึงนะคะ ก็เลย ก็เลย <laughs> ยังไม่ได้ลงขายขอขอปลูกก่อนค่ะ นะคะ ปลูกได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดต้นวันนี้นะคะ นะคะเพื่อนๆ ในนี้ก็ก็มีค่ะ นี่ค่ะ บางทีก็จริงๆอะอยากจะลงขายเพื่อนๆลงแบ่งให้เพื่อนๆทุกวันนะคะ แต่ทำไม่ทันนะคะ ขอแพ็คก่อนนะคะ แล้วก็ปลูกวันนี้ปลูกเสร็จแล้วค่ะ พรุ่งนี้น่าจะลงขายได้ แล้วก็เดี๋ยวครูจาเสร็จจากภารกิจนี้ก็จะไปแพ็คต้นไม้ให้เพื่อนๆ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าทันนะคะ อยากจะไปฉีดยาฆ่าลายแดง ซึ่งมากับ มากับสายฝนนะคะ นี่ค่ะพอพอฝนตกนะคะ ลายแดงก็จะมากวนเด็กๆนะคะครูจาก็ไม่มีเวลาฉีดเวลาจะฉีดจะฉีดฝนตกอีกแล้ว อย่างเช่นเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกอีกแล้วค่ะ เวลาจะฉีดจะฉีดฝนตกอีกแล้วนะคะเมื่อเช้าก็เลยตัดสินใจปลูกก่อนดีกว่าพอปลูกเสร็จจะต้องไปแพ็คต้นไม้ส่งให้เพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนนี้ก็โดนฝน โดนฝนกระหน่ำหลายวัน ครูจาตัดใบทิ้งไปหมดเลยค่ะ นะคะเหลือแต่กระถางกับ ตอหัว <laughs> เอาไว้ นี่ค่ะ นะคะ บางส่วน เวลาฝนตกอ่ะ เชื้อโรคเขาก็จะมากับฝนเนาะ เชื้อโรคก็จะมากับฝนครูจาก็ไม่มีเวลาจะฉีดอ่ะพอจะฉีดฝนตกเบรกไว้ก่อน นะคะ นี่ค่ะ ก็อยากจะแบ่งๆให้เพื่อนๆอย่างที่ครูจาลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ โดนฝนลง นะคะ พอโดนฝนลงใบก็เป็นจุดๆรากไอ้กอโคนต้นก็มีปัญหามี ลายแดงมากินนะคะ เอาอีกแล้วครึ้มอีกแล้วค่ะ นะคะ อันนี้หูช้างด่างเหลืองค่ะ นะคะ หูช้างด่างเหลืองนะคะ นู้นก็มีโซนนู้นก็มีทำคนเดียว ก็ ก็ทำไปค่ะเกษียณแล้วจะได้มีงานทำเนาะได้มีเพื่อนคุยบางทีมิตรรักแฟนเพลง ว่างๆกลางวันก็ก็โทรมาคุยกันค่ะ นะคะครูจาก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่คิดถึงครูจาแล้วก็อุดหนุนสวนบอนเล็กๆนะคะ อุดหนุนสวนบอนเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ไซส์แม่ นะคะไซส์แม่ นะคะ ก็เก็บไว้เริ่มต้นที่ความชอบค่ะเพื่อนๆนะคะ เริ่มต้นที่ความชอบ อะไรก็แล้วแต่ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราชอบ นะคะ อันนี้ก็ใส่ อันนี้เป็นปราสาท ปราสาทเพชรค่ะคุณครูจาชอบมาก นะคะ ปราสาทเพชร นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบ ใบไผ่ใบหอก ตู้นี้ทั้งตู้เลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย แต่ว่า ก็ถ้าแบ่งได้ก็อยากจะแบ่งไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆที่ทักมารอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจาขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปครูจานะคะ ยังไงถ้ามีอะไรสงสัยหรือ หาบอนต้นไหนอยากจะได้ก็ทักมาได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวครูจาจะใส่หมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ